สวัสดีครับผมเพื่อนนี่กำลังจะเข้าป่านะครับ เข้าป่านะครับอันนี้หนองน้ำนะครับ บริเวณริมหนองน้ำนี่ริมหนองน้ำนี่เขาถมเรียบร้อยแล้วครับนี่เป็นคันนะครับ ที่วัวเดินผ่านเข้ามานี่นะครับนี่เป็นบริเวณหนองน้ำนะครับ อ่างเก็บน้ำหมู่บ้านครับ นี่อีกเส้นทางหนึ่งนะครับที่วัวจะเข้าไปกินหญ้านะครับฝั่งนู้นไปไม่ได้ครับ ยังไม่ได้ทำทางครับ ทางข้ามไป มีสองทางนะครับอีกทางนี้ก็แยกไปทางนี้นะครับ เข้าไปในป่า เข้าไปเลี้ยงในป่านะครับ นี่นะครับ มาดูสุดหล่อนะครับ สุดหล่อสุดหล่อสุดหล่อของเราครับสุดหล่อประจำคอกของเรา นุ่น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 กิ่งไม้อะไรนั่น สั่นแล้วครับสั่นแล้วครับ อืม เยี่ยมชมพาดูนะครับ นี่นะครับ พ่อสายชนน้อยใหญ่ครับ นะครับสายชนน้อยใหญ่ครับ ชนใหญ่กับสายชนน้อยครับ เสียนซนครับ ก่อนจะเข้าป่านะครับ เลาะกินริมนะครับ นี่สุดหล่อครับ พาดูสุดหล่อระหว่างทางครับ เป๋าโชว์หน้าหน่อยเอออันกะลูก พอหน้าหน่อยแงหน้าแงหน้าแงหน้าเออนั่น อืม เข้ากล้องหน่อย นั่นนะ เอออันกะลูก ดีมาก นี่ครับเดินทางมาแล้วครับเดินตามตูดใต้ใต้ต้อยใต้ต้อยใต้ต้อยเข้าไปครับ นี่นะครับเดินตามตูดเข้าไปแล้วครับ เข้ามาอย่าลืมฝากกดฝากกดติดตามด้วยนะครับ ฝากกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ทางช่องทางช่องธนชัยพาลุยนะครับ คลิปมีคลิปสั้นอีกนะครับทางช่องคลิป ช่องเต็ม คลิปนะครับทางคลิปนะครับมี สั้นนะครับ ถ่ายวิดีโอสั้นให้ดู รับชมรับดูรับฟังครับ นั่นครับพากันไปกินข้างล่างครับ <coughs> นู่นนะครับจะพากันกินไปกินข้างในนะครับ นี่นะครับ นู่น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 สายชนใหญ่อยู่นู่นครับ ไปดูต้องไปดูครับต้องตามไปดูครับ ต้องตามไปดู ว่าสายชนใหญ่ทำอะไรครับทำอะไร นะครับนะครับนะครับ เห็นแวบๆแล้วครับ ต้องตามไปดูครับว่าทำอะไรสายชนน้อยกับสายชนใหญ่ ทำอะไรกันเอ่ย ทำอะไรทำอะไร หนูสองตัวทำอะไรจ๊ะ ฮะ หนูอย่างน่ะ เออ หืม ทำอะไรอยู่ทำอะไรอยู่ ทักทายหน่อยจ้าโรค ไอ้สุกนี่ครับ นี่ครับแสนสุขครับแสนสุข ชื่อจริงชื่อแสนสุขครับ วัวทุกตัวจะมีชื่อทุกตัวนะครับแสนสุข อันนี้พรุครับ ชื่อประจำหมู่บ้านเลย นั่นชื่อหมินเราเลยนั่น นะครับ ตัวใหญ่นะครับ นั่นเกิดที่ไหนตั้งชื่อที่นั่นนะครับ ตั้งชื่อแบบง่ายๆนะครับเกิดในไร่ที่ไหนก็ ถ้าไร่สันขวางไร่ป่าเปาไร่อะไรพวกนั้นเราก็ตั้งชื่อง่ายๆเลย ง่ายๆแบบง่ายๆเรียบๆง่ายๆครับ <coughs> แสนสุข แสนสุขนะครับ กินแบบสบายใจเลยครับ เจ้าแสนสุขนี่ นี่นะครับจะมากินหญ้าที่นี่นะครับบริเวณหญ้าที่นี่นะครับ สวยงามตะการตามากเลยครับ เขียวชอุ่มมากครับ ริมห้วยริมอะไรนี่นะครับ ต้นไม้ละนาพันธุ์นะครับ หลากหลายเลยครับ นี่นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับช่องธนชัยพาลุยจะได้ไทย ทำคลิปหรือว่าทำ YouTube ให้ได้ให้พี่น้อง พี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกคนได้รับชมได้รับดู นี่ครับนี่ครับ น้องสายชนน้อยเจ้าสยามครับดูนะครับ ดูหน้าตาดูความน่ารักครับ น่ารักน่าชังครับ ความน่ารักน่าชังครับ นู่นสุดรอครับสุดรอ สุดรออยู่ตัวเดียวครับ ทิ้งทวนเลยครับทิ้งทวนเลยไม่สนใจใครแล้วครับจะกินลูกเดียวจะกินลูกเดียวข้าจะกินบอก เออ พ่อขอกินนี่ตัวเดียวนะพ่อไม่ไปด้วยนะเออ นี่ <coughs> ผักใหญ่เลยครับ ขอแจมหน่อยนะขอแจมหน่อย สายชนน้อยขอแจมกับแม่สายชนน้อยหน่อยนะ แจมย่าหน่อย อร่อยไหมว่าอย่างนั้น นี่นะครับ โคคีนะครับ โคคีกับวัวนะครับ วัวจะเชื่องได้เราต้องคุกคีเราต้องใส่ใจกัน นะครับ ใส่ใจกันทุกตัวนะครับ ลูบลำค้ำไค้ ได้ทุกตัว นะครับ ดูความน่ารักครับ ดูความน่ารักของสายชนน้อยเจ้าสยามครับ น่ารักมากๆเลยเนี่ย น่ารักมากๆเลยนี่ นี่ครับ น่ารักเลยครับ สวยงามมาก น่ารักน่าชังเลย บริเวณตรงนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ความน่ารักนะครับนั่นจะเป็นต้นมะเดื่อนะครับ วัวชอบมากเลยครับ กิน นะครับ นี่แหละครับชีวิตความเป็นอยู่ ของคนเลี้ยงวัวครับใช้ชีวิตอยู่ในป่าและนอกข้างนอกสถานที่นะครับ เวลาไปทำงาน หรือว่าตอนวันตอนหยุดนะครับ แล้วก็ถ่ายให้ดูนะครับ นี่นะครับ น้องวัวทุกตัวเราต้องดูแลนะครับเราต้องดูแลเอาใจใส่นะครับเหมือนลูกนะครับ นี่นะครับ ไปแล้ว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 แม่สายชนน้อยกับสายชนใหญ่ แม่สายชนน้อยกับสายชนน้อยไปแล้วครับตามตูดต้อยต้อยต้อยแล้วครับตามตูดแม่ต้อยต้อยแล้ว สายชนใหญ่ไม่ละทิ้งแม่ครับ เพราะดื่มนมยังไม่พอ กินนมต่อมั้งครับ งั้นก็พอแค่นี้ก่อนนะครับอย่าลืมพากดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเยอะๆนะครับทางช่องทาง ช่องทางคลิป ทาง เอสตอลงสตอรี่ทุกทางนะครับที่เผยแพร่ไปนะครับ อย่าลืมพากดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับกันเยอะๆนะครับ กด แล้วอย่าลืมสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ